สบายดีพี่น้องตอนเย็นเด้อจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องก้อย
เป้เรืองแสนเด้อพี่น้องตอนเย็นหลังจากการบ่าวซีบ่าวแมนพาบ่าวเป้ไปเฮ็ดบุญที่วัดน้องลำจันแล้วพี่น้องก็มาแวะกินข้าวที่
เรืองแสนค่ะ
อ่างอ่างเก็บน้ำบ่
อ่างน้ำสุย
อ่างน้ำซุยจ้ะพี่น้อง
อ่างน้ำสีค่ะ
นี่พี่น้องตอนนี้ก็สั่งกับข้าวมาไปที่ห้อยแล้วพี่น้อง
สบายดีบ่พี่น้อง สบายดีพี่น้อง
บ่าวโหลดนำพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
แต่ว่าทางนั้นอ่ะพี่น้องคือว่า เดินดังๆค่ะแต่แดนเป็นแดนพี่น้องเอ้ย
อันนั้นตาม่วนนะนอกตาโยกไง
มาเป้เจ็บแค่จนว่า อดจนมาได้แล้วนี่นะ
โยกแบบนี้แล้วป่ะคะ
<laughs> อ้าววันนี้แบ่งกับข้าวกินแล้วนี่มันก็ใกล้สิค่ำสิมืดแล้วพี่น้องก็เลยพาบ่าวแมนบ่าวโลด บ่าวซีแวะกินข้าวพี่น้องเอ้ยเพื่อสิไปบ้านเพิ่นก็ได้เพิ่นเรามีเคล็ดลับได้บ้านเพิ่นมีหม้อเป่าบ่
มี มีมาเป้านะพี่น้องเอ๊ะ
บ่เป้เจ็บนี่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสิพาปาเป้เพิ่นมาเป่าพี่น้องเป่าน้ำประตูน่ะ
แม่น เพิ่นว่ามีแม่ตู้เพิ่นเป่าดีพี่น้อง
พ่อตู้คุณหรือว่าไม่ตู้
ประตูประตู
พอตู้บ่
พ่อตู้ค่
แม่
โดย
ะ
ท่านบ่าวเป้ก็ได้โอกาสมาแล้วก็อยากเห็นบ้านเห็นซองบ่าวซีพี่น้องเป็นหมู่เป็นเพื่อนกันเข้าปีแล้วพี่น้องกับบ่าวแม่นี่แหละ
แต่พอเฒ่า
ก็เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาพ่อบ่าวแม่แต่ว่าบ่าวซีนี่พ่อสามครั้งแล้วพี่
แม่นพี่น้อง
ตามเถื่อ
น้องเอ้ยสามเทื่อแล้ว
บ่แม่นกับเบาสีนี่ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันพี่น้อง
ลูกพี่ลูก
เลย
เลยเนาะ
น้องกันนี่กะ
วันนี้บ่าวเป้ก็
แต่ว่า หลายคนก็สงสัยว่าเอ้ยคือบ่เห็นถ่ายคลิปกันก็หน้าไกลกันเนาะก็ต่างคนต่างเฮ็ดเวียกพี่น้องเลย
เออ เลย ทุกคนต้องมีภาระพี่น้องเอ้ยก็ต้อง
ก็โดนๆจะได้มานำกัน
อ่าเฮ็ดเวียกช่องไผช่องมัน
เข้าใจ
ต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ไปมา
ว่าติ
ก็ถือบ่าวโลดมานำพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดบ่าวโลดดีใจบ่ได้มาเห็น
บ้านรถได้ออกจากบ้านครั้งแรก
ดีใจเลยพี่น้อง
ดีใจพี่น้องเพิ่นได้ออก
ที่มาพ่อเบาซี่กับเบาเอง
จากบ้าน แม่นก็เป็นหมู่เป็นพวกฮักแพงกันไว้เด้อไปมากะ
เออ
เอิ้นหากันพี่น้องยังเอิ้นหาง่ายเอาฮัก
มากอะเออทักหากันได้ แม่น
ไปพูดกินปลามาพี่กินนี่
แพงกันดีที่สุดแล้ว ข่าว
มีโอกาสกลับไปลิ้นเพิ่นได้เนาะ
เขา
แม่น
ปีเนาะ
ขึ้นไปพุ่นก็ข่าวก็ยินดีต้อนรับบ่าวซีบ่าวแม่
ก็อยากไป ลองเบิ่งอยู่เป็นจังไดบ้านเพิ่น
ไปอยู่พี่น้อง
แม่น
ถ้ามีโอกาสสิสิลองไปเบิ่งอยู่
โดย
ให้มัน
ก็ตอนนี้ก็
ให้มันแล้วเราให้รับหน้าจักหน่อยก่อน
โดย พี่น้อง เอฟซีก็
ให้ผมไม่ได้
เปิดให้เปิด
เอาโดย
ทักเม่นคอมเมนต์หลากหลายพี่น้องที่บ่เป้บ่ได้ตอบคอมเมนต์บ่เป้ก็ขอโทษพี่น้องเอฟซี
บ่ได้ตอบคอมเมนต์พี่น้องก็ขอโทษหลายๆจ้าพี่น้องบ่แม่นว่าบ่ตอบนะคะตอบทุกคอมเมนต์ค่ะ
หลายๆเด้อ ว่า แม่น
บางคอมเมนต์ก็ก็คือแรงไปเราต้องใช้เวลาการตอบนะคะเราต้องคิดก่อนก่อนเราสิตอบเพราะบางเทื่อเราตอบไปโดยที่บ่คิดก็สิผิดใจพี่น้องอีกคือเก่า
แม่น แม่นครับ
บ่แม่นว่าบ่ตอบเด้อค่ะ เพราะว่าหนึ่งน้องก้อยก็เพิ่งจะมาอยู่บ้านเพิ่นแล้วก็ก็ต้องทำความรู้จักกันกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็บ้านเพิ่นแล้วก็บ่าวเป้เพิ่นก็ยุ่งต้องดูแลต้อง take care น้องก้อยทุกอย่างค่ะคอยบอกว่า
แม่น
อันนี้อยู่บ่นี้บ่นี้ อยู่บ่อนหันจังซี่นะ พักนี้เฮาบ่มีเวลาได้ตอบ เอฟ ซี เลยเนาะก็เลยว่าเพิ่นคือสิเข้าใจอยู่ค่ะพี่น้อง
แม่น
หนึ่งก็ต้องทำความเข้าใจเรียนรู้ซึ่งกันและกันให้มากที่สุดค่ะ
แม่น
เพราะว่าอีกบ่นานอีกประมาณสองอาทิตย์น้องก้อยก็สิได้กลับไปทำหน้าที่ของน้องก้อยเพิ่นก็สิได้ทำหน้าที่ของเพิ่นรับรองว่าเพิ่นตอบแน่นอนค่ะพี่น้อง
แม่น ตอบพี่น้องมีแต่บ่เป้ มาขอบใจโดยรวมในท้ายคลิปพี่น้องแบบว่าคอมเมนต์ที่บ่ดีหรือว่าดีว่าเป้ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ในนั้นสิ่งที่ดีบ่เป้ก็ขอบใจพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาสนับสนุนและให้กำลังใจบ่เป้โดยมาตลอดที่เบิ่งโฆษณาให้บ่เป้จ้ะพี่น้องบ่เป้ก็ภูมิใจหลายพี่น้องที่มีผลดีและผลบ่ดีที่เข้ามาในชีวิตอย่างน้อยเฮาก็
กินข้าวเร็วๆนางรอเร็วๆ
มีแรงผลักดันสู้ต่อไปพี่น้องในเมื่อเฮายังมีชีวิตอยู่บ่เนื่องจากกับว่าซีอะพี่น้องกับหมู่พวกกันก็ฮักแพงกันพี่น้องเอ้ยบ่เคยว่าอิหยังกันพี่น้องให้กำลังใจ
เคยแบบว่าผิดกันจักเทื่อเนาะแต่
แม่ บ่เคยเลย
รู้จักกันมา
ฮักแพงกันตลอดเนาะ
แม่น แต่รู้จักกันมาเนี่ย
บ่ แม่นแต่รู้จักกันมาบ่เป้ก็มีมิตรที่ดีกับบ่าวซีทั้งที่สิกายหรือบ่กายบ่เป้ก็ทักหาหมู่เป็นจังไดมาจังไดพี่น้องเอ้ย
ถึง ถึงสิแบบว่าอยู่แบบไกลกันก็ทักหากันคุยกัน
แม่น
แต่ก็
แม่นพี่น้องเอ้ย
ถึงสิว่าบ่ได้ไปหากันเรื่อยแต่ก็แชตคุยกัน
แม่น
บ่เคยเกลียดบ่เคยซังกันฮักแพงกันคือเก่า
ให้กำลังใจกันพี่น้องฮักแพงกันไว้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดมื้อนี้บ่าวเป้ไปวัดน้องลำจันทร์พี่น้องเอ้ยอัดคลิปก็ที่บ่ได้ตัดเฮาเพราะว่าบ่ได้ยินเสียงเลยพี่น้อง ไปเสียงสี่นะบ่าวเป้กับบ่าวซีนะเฮาโด่งเดียวกัน พี่น้องเอ้ยถือกันที่สิบคือกัน
แม่ คือกันที่สิบคือกัน โอ้ยคือมาถือกันคือมาคือกันแท้ว่ะ
อืมคือว่า มาถือกันแท้พี่น้องสองเซล
คือว่าสั้นอยู่กันยังตกบอกออก สิบกันที่สิบเพิ่นว่ะ
มื้อนี้พี่ก้อยกันที่หนึ่งแม่นบ่พี่ก้อย
แม่
ค่ะ
ดวงวาสนาราบรื่นขึ้นเรื่อยๆแม่นบ่
ราบรื่นสูงส่งอยู่ค่ะพี่น้อง
เออ มื้อนี้บ้าวแม่นนี่เด้
กันที่สิบสาม
กันที่สิบสาม
ถือว่าดีหลายอยู่เนาะสิบสามกับ
แม่น
หมดทุกข์หมดโศกผ่านไปเรียบร้อยพี่น้องเลย
โดย โดย มื้อนี้บ้าวรถน่ะชื่อกันที่ยังก็บ้าวรถที่เจ็ดพี่น้องมีคนอุปถัมภ์ค้ำสู่เพิ่นพี่น้องพาอ้อแดนไก่กะบ่าวเป้เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเบิ่งกะอ้อ
วันที่เจ็ด
บ่แม่นจักว่าเราไปไสมาไสบ่าวเป้ก็เอิ้นหาตลอด
ค่ะ
ฮักแพงกันพี่น้องได้หยังก็กินนำกัน คือเห็นในคลิปอะไรพี่น้องที่บ่าวเป้อัดมาก็
วันนี้ก็ค่ำแล้วเด้พี่น้อง
ฮักแพงเพิ่นบ่าวรถกับพี่น้อง ไปโรงเรียนไปหยังก็ให้เพิ่น
เอากล่องมาอยู่เบิ่งข้อยสิพาพี่น้องเบิ่งรอบๆเบิ่งรอบๆ
เบิ่งอีหยังเอา เอาไป
อันนี้ขอทางการเพิ่นอัด
เบิ่ง
สิบนาทีค่ะพี่น้อง
คือยังเจ็บอยู่สิได้ไปบ้านบ่าวซีสิได้ดีแล้วบัดนี้เนาะ
สิพาไปเป่าซั่น เขื่อนลำปาวพี่น้องเขื่อนลำปาวผู้บ่าวน่ะไม่มาเจอ
บ่แม่น
น้องเดียว
อ่างเก็บซุย
อ่างเก็บน้ำ
อ่างน้ำซุย
อ่างน้ำสุยค่ะพี่น้อง
เป็นครั้งที่สอง
น้ำสุยเมืองจำพร
ครั้งแรกค่ะ แต่ว่าครั้งที่สองของบาวเปมากเนาะพี่น้องเนาะ
ครั้งแรกของบ่าวโลดอีก
วันนี้
แต่บ้าวมานี่กับบ่าว
น้ำบ่ท่วมนะ
ประจำ
บ่าวซีประจำสถานที่
โอ้ยประจำ แต่ที่ว่าประจำบ่ได้ว่าอะไร เอฟ ซี จนว่าไอ้ไอ้แม่นนี่แม่นคนแถวซุยบ่ว่าซั่น เนาะที่จริงมันบ่แม่นเนาะ
ที่ไก่ๆสองสามชั่วโมงบนยอดเนาะ
มันไกล
แม่น
แต่ก็แบบว่ามาเรื่อยมาเที่ยวนะมาท่องเที่ยว
พี่น้องเอ้ยโอกาสดีมื้อนี้ก็เลี้ยงข้าวบ่าวซีกับบ่าวแหมนบ่าวโลดพี่ก้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย
วันนี้ก็ดีใจหลายพี่น้องที่ว่าเป้เพิ่น
เลย
เลี้ยงข้าวพี่น้องไม่ได้กา อยู่ห้านเจ๊ขาวเลยกะอ่างน้ำซุยพี่น้อง
แม่น
ค่ะ
บ่เป้เพิ่นเป็นเจ้าภาพพี่น้องไงป้ามื้อนี้เนาะก็ดีอกดีใจมื้อนี้
แล้วก็ หน้าที่แบบว่า เพิ่นมาหาเฮาเลยสิแบบว่า
แม่น
สิจ่ายนะ
เขาเป็นเจ้าภาพ
เป็นหยังค่ะบ่า
บ่เป็นหยังบ่
แต่เพิ่นแบบ
วสี
เป็นหยังครับแพง
จะ
นะ
กัน
ฮักแพงกันขอบคุณที่นำเป็นไกด์นำพาถ้าเฮาได้มาเฮ็ดบุญเนาะค่ะเป้
แม่นวันนี้ก็สิได้เข้าไปเบิ่งบ้านบาซี่สิได้เห็นแม่บาซี่พี่น้องก็ได้ซื้อ
ก็สิเข้าไปไหว้
ก็
ปิ้งไก่ไป
คุณแม่เพิ่
ถ้าติดตามรับชมเบิ่งพี่
ต้อน
น
น้องว่าบ้านบ่าวสีสิคือกับบ้านบ่าวเป้บ่
มื้อตอนเช้าเวลาพี่น้องยังเดินทางกลับเพราะว่าตอนนี้มันก็ค่ำแล้วบา
ค่ะ
ค่ำ
ซี่เพิ่น
ค่ำ
แล้ว
ว่าเออพักอยู่บ้านเพิ่นซะเพิ่น
แล้วค่ะ
มาพักอยู่เฮือนอยู่ซานอยู่บ้าน
ว่า
ค่ะ
ก่อน
บางเทื่อมื้อหน้ามื้อนายเพิ่นก็ขึ้นไปหาบาเป้บาเป้ก็ต้อนรับเพิ่นพี่น้องมีน้ำใจเอื้อแผ่ซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ
ฝากบ่าวเป้ไปเรียนนำกันดูๆเด้อบ่าวสีเพราะว่าบางเทื่อน้องก้อยอยู่ต่างประเทศอาจสิดูแลบ่าวเป้บ่ได้เต็มร้อยปานใดเพราะ
ต้องเข้าใจ
ก็สิไปอยู่ก็สิไปเยี่ยมไปยามมันอยู่ทางนั้น
ว่า ทำหน้าที่ของตัวเองอยู่ต่างประเทศ
สิเป็นจังไดบัดเนาะ
บ่ว่าสิเป็นรับใช้พี่น้องทั้งต่างประเทศแล้วก็ เฮ็ดงานเฮ็ดการเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสองสามเดือนก็สิบินลงมาอยู่นำเพิ่นหรือว่าเพิ่นก็สิบินขึ้นไปอยู่นำพู้นค่ะ
ไปมาหากันพี่น้องครับแฟนกันคุณยายเพิ่นก็โทรมาหาบ่าวเป้ตลอดพี่น้องว่ากินนี่ก็โทรมาว่าเออลูกเป็นจังได๋ไปเฮ็ดแค่คือว่าเจ็บแม่เพิ่นว่าอีต้นเด้เพิ่นว่าการเจ็บนี่มันทรมานถึง
ค่ะ แม่ก็เป็นห่วง เจ้าอย่าเหงาอย่าเศร้าเด้อว่าเป้เจ้าเหงาเจ้าต้องกลับอุบลบ้านข้อยเด้อเด้เจ้ากับบ้านเจ้าคือกัน
นั่นแหละพี่น้อง โดยก็ไปมาหากันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
แม่ก็คิดฮอด ค่ะ
คันว่าเงาแห้งก็พูนไปแพ้ตัวไหนคือมาเล่นกันแค่บ่
เนาะคือว่าแดนแท้พี่น้อง
แพ้ตัวนั้นคือมาเล่นเนี่ยทางไหน
ปกติบาเป้กับ
คือไม่ไปตาโยกแค่
พี่น้องกับบอกกับบ้าวแมนนี่กับบ้าวที่อยู่พี่น้องบาเป้มาในครั้งนี้ที่ได้เห็นเธอสุด ครั้งแรกแม่นเธอสุดท้ายว่าพี่พี่น้องได้เห็นครั้งแรกกับบอกหมู่ว่าเออ ว่าเออต้องเข้าใจหมู่เด้อหมู่แบบว่าเจ็บแข้วพี่น้องแบบว่างุนงิดมันบ่อยาก
ค่ะ
อันนี้เข้าใจกันว่าเจ็บแขวเนี่ยทรมานสุดๆเลยเจ็บแขวนี่
พ่อเออพี่น้องเอ้ย แม่น ขอโทษเด้อว่าแม่นี่เด้อแบบเราพ่อแบบเราเจ็บนะฮะก็ต้องแบบว่าเซื่อๆแน่พี่น้องที่แท้บาเป้ก็เป็นคนแบบ
คันว่าแบบ อ่าบ่เป็นหยัง
เอากินข้าวค่ะเอาอยู่ดีไม่แห้งค่ะพี่น้องฝากไว้กับพี่กับน้องไว้ซ้ำนี่เนาะจ้าพอกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีค่ะ
เข้าคนง่ายพี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย กินข้าวกินน้ำแล้วก็เดินทางไปบ้านบาซีต่อพี่น้องกับข้าวกับประมาณนี้แหละเอาพ่อกันคลิปหน้าเด้อ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สบายดีบ๊ายบาย